สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องฟ้าทารอตค่ะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงรายวัน ดวงคนทั้ง 7 วันประจำวันอาทิตย์ที่ 20 ตุลาคม พศ 2567 ค่ะคำพยากรณ์ดวงรายวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้าง เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดในแต่ละวันค่ะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวหมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามาได้ค่ะ มีค่าวิชาชีพเริ่มต้นกันที่ 100 บาท ID Line ขึ้นหน้าจอชัดเจนแล้วนะคะสำหรับคนที่เข้ามากันแล้วก็สามารถที่จะรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เริ่มตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์ค่ะเช้าวันอาทิตย์3ถ้วยนะคะ เป็นไพ่ของคำว่าความสุข ความสำเร็จ ความสมหวังนะคะ ถ้วยเนี่ยหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ด้วยนะคะ เรียกว่ารายล้อมไปด้วยคนรักครอบครัวอาหารของกินนะคะ ไพ่3ถ้วยบางคนอาจจะอยู่กับครอบครัวนะคะ อยู่กับเพื่อน อยู่กับคนที่เรารักนะคะ เฮฮานะคะ กับมิตรสหายเพื่อนฝูงนะคะ The Fool นะคะ มีดวงของการได้เดินทางไปพักผ่อนไปท่องเที่ยวไปเปลี่ยนบรรยากาศนะคะไปพักผ่อนนอกสถานที่นะคะ ไปปิกนิกไปตั้งแคมป์กันนะคะ หรือพวกไพ่ The Fool เนี่ยนะคะ เรียกว่า entertain เก่งด้วยนะ มักจะสร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะให้กับคนรอบข้างได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะ แต่ The Fool เนี่ยนะคะ เป็นคนที่ทำอะไรไม่ค่อยระมัดระวังซุ่มซ่ามนะคะ วันนี้ก็ระวังในเรื่องของการลื่นการหกล้มนะคะ หรือการเดินนะคะ พื้นต่างระดับอะไรพวกนี้ด้วยนะคะไพ่ The Sun นะคะ The Sun เนี่ยหมายถึงการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ การมองหาประสบการณ์ใหม่ๆ หรืออาจจะมีเรื่องราวดีๆ สิ่งที่น่ายินดีเข้ามา บริวารลูกหลานอาจจะนำพาเรื่องราวข่าวดีมาให้นั่นเองนะคะ การงานวันนี้นะ ถ้าใครยังทำงานอยู่ก็เรียกว่า happy นะคะ มีความสุขกับงานที่ตัวเองทำหรือถ้าในมุมของคำว่าการค้าการขายเนี่ย เรียกว่าวันนี้มียอดเยอะนะคะ ยอดออเดอร์เยอะนะคะ ยอดคำสั่งซื้อแน่นกันเลยทีเดียวนะคะ เรียกว่าการค้าการขายค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะ หรือถ้าในเรื่องของการเงินนะคะ วันนี้ค่อนข้างจะสะพัดเลยทีเดียวนะคะ การเงินได้มาหมุนไปหมดไปจ่ายไปนะคะ แล้วพวกไพ่ The Fool เนี่ยมักจะใช้เงินแบบไม่ค่อยคิดนะ เรียกว่าไม่ค่อยคิดสักเท่าไหร่อยากจะได้อะไรฉันซื้อนะคะนะจำเป็นไม่จำเป็นไม่รู้นะคะ ซื้อไว้ก่อนต้องมีไว้ก่อนนะคะ เขามีเราต้องมีนะคะ อารมณ์ประมาณนั้นเลย โชคลาภมีไหมโชคลาภมีค่ะ จากเด็กจากกุมารนะคะ จะให้โชคนะคะ หรือใครที่การเงินตึงมืออยู่นะคะ ก็เรียกว่าจะมีคนเข้ามาให้การสนับสนุนให้การช่วยเหลือให้การอุปถัมภ์ในเรื่องของการเงินด้วย แต่ตัวเราก็ต้องรอบคอบในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ บางคนนะการเงินอาจจะหมดไปกับอาหารของกินครอบครัวนั่นเองนะคะ หรืออาจจะหมดไปกับการเดินทางการท่องเที่ยวก็ได้นะบางคนหมดไปกับเสื้อผ้านะคะของใช้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะวันนี้เรียกว่าแฮปปี้มีความสุขนะคะมีความเข้าอกเข้าใจกันบางคู่มีโอกาสถ้าได้ทานข้าวร่วมกันหรือพาคนรักพาครอบครัวไปพักผ่อนไปเปลี่ยนบรรยากาศไปปิกนิกไปตั้งแคมป์นะคะก็เรียกว่ามีความสุขกันเลยทีเดียวส่วนคนโสดนะคะคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณมีคนคุยเข้ามานะแต่คุณอาจจะยังไม่ได้จริงจังหรือยังไม่ได้ชัดเจนเท่าที่ควรนะคะหรือวันนี้นะคะอาจจะเจอนะคะพบใครบางคนที่รู้สึกว่าถูกใจนะคะอาจจะ ไปเจอใครบางคนแล้วทำให้หัวใจเต้นตุ่มตามก็ได้ด้วยนะคะสุขภาพเหมือนที่บอกนะคะมาดูไพ่จิตวิญญาณอยากจะแนะนำอะไรกับชาววันอาทิตย์บ้างค่ะลองถามตัวเองซิว่าทิฏฐินะให้อะไรสบายใจหรือยิ่งทุกข์นะคะเลขหน้าไพ่มีเลข3มีเลข0และเลข9นะคะ ชาววันอาทิตย์วันนี้นะคะให้ขอพรกับองค์พระพิฆเนศนะคะถ้าจะทำบุญนะคะให้ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับน้ำดื่มอาหารของกินนะคะ ต่อไปมาดูชาววันจันทร์ค่ะชาววันจันทร์ไพ่10เหรียญนะคะโดดเด่นในเรื่องของการเงินนะคะธุรกิจกิจการนะคะหรือ10เหรียญเนี่ยบางคนนะคะอาจจะกำลังมองในเรื่องของบ้านนะคะที่อยู่ที่อาศัยคอนโดห้องพักอพาร์ตเมนต์นะคะก็เรียกว่าดูในเรื่องของเอกสารให้ดีนะคะเพราะว่า10เหรียญเนี่ยนะคะอาจจะต้องมีคนกู้ร่วมนะคะมีคนซื้อร่วมนะคะ10เหรียญจะเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินข้าวของที่จับต้องได้ด้วยนะคะ Justice นะคะวันนี้จะทำอะไรต้องรอบคอบต้องระมัดระวังนะคะทุกอย่างต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์เป็นไปตามขั้นตอนเป็นไปตามระบบระเบียบนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นอย่าเร่งรีบอย่าใจร้อนนะคะจะทำอะไรช่วงนี้ให้ใจเย็นๆนะคะแล้วก็โฟกัสไปที่เป้าหมายหรือสิว่าสิ่งที่คุณกำลังจะทำเนี่ยให้มันชัดเจนด้วยนะคะ Justice อาจจะเกี่ยวข้องกับเอกสารการเซ็นสัญญาข้อตกลงข้อสัญญาสิ่งต่างๆก็ได้ด้วยนะคะสี่ถ้วยนะคะความหงุดหงิดก็อาจจะมีอยู่บ้างในวันนี้อะไรมันก็อาจจะไม่ได้ดังใจเลยทั้งหมดทีเดียวนะคะยังไงก็ต้องควบคุมในเรื่องของอารมณ์ด้วยนะคะเรียกว่าปัญหาเล็กๆจะได้ไม่บานปลายใหญ่โตนะคะแล้วก็อาจจะเรียกว่าจะได้ไม่เสียงานใหญ่ด้วยนะคะ เรียกว่า ต้องรู้จักผ่อนหนักผ่อนเบานะคะนะต้องรู้จักที่จะอ่อนน้อมถ่อมตนด้วยนะคะวันนี้เรียกว่าไม่ต้องไปคาดหวังแต่ทำหน้าที่ของเราเนี่ยให้มันออกมาดีที่สุดเท่านั้นเองนะคะ หรือถ้าใครที่รอเงินอยู่เนี่ยนะคะเรียกว่ามีโอกาสที่จะ มีเงินก้อนเข้ามาหรือจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาอุปถัมภ์แต่ถ้าใครที่จะทำธุรกรรมในเรื่องของการเงินใดๆก็ตามแต่ดูในเรื่องของเอกสารให้ดีด้วยนะคะส่วนความรักนะคะความรักช่วงนี้ก็อาจจะมีบ้างนะพูดคุยอะไรกันดูไม่ค่อยจะเข้าหูนะคะหงุดหงิดใจไปหมดเลยทีเดียวหรืออาจจะมีความหึงหวงความระแวงกันอยู่บ้างนะคะส่วนคนโสดนะคะคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าอาจจะมีพ่อสื่อแม่ชักนะคะนำพารักดีๆมาให้แต่อาจจะยังไม่ได้ถูกใจคุณนั่นเองค่ะสุขภาพวันนี้ชาววันจันทร์ดูในเรื่องของท้องลำไส้ด้วยนะมวลท้องนะคะ ปวดท้องนะคะ จุกเสียดแน่นท้องนะคะ หรือว่าบางคนจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับระบบขับถ่ายก็ได้ด้วยค่ะ มาดูไพ่จิตวิญญาณอยากจะแนะนำอะไรกับชาววันจันทร์บ้างค่ะ อย่าลดมาตรฐานของตัว เองลงนะคะ มันดีอยู่แล้วที่เธอจะมีมาตรฐานในตัวเองนะคะ อะไรที่ดีอยู่แล้วก็ต้องรักษาไว้ แต่อะไรที่มันดูแย่นะคะ ดูไม่ดีก็ต้องปรับปรุงแล้วก็แก้ไขด้วยค่ะ เลขหน้าไพ่มีเลข0มีเลข1และเลข4นะคะ หรือตัวเลขจากเอกสารค่ะ อย่าลืมบวก1ลบ1ให้ดีด้วยนะ เดี๋ยวมันจะเฉียดไปเฉียดมานะคะ วันนี้ชาววันจันทร์นะหมอฟ้าแนะนำว่าให้ปัดกวาดทำความสะอาดบ้านให้ดีเลยทีเดียวนะคะ หรือว่า จัสติกเนี่ยขอพรนะคะกับศาลหลักเมืองนะคะ อยู่จังหวัดไหนไปขอพรกับศาลหลักเมืองจังหวัดนั้นๆนะคะ หรือว่าศาลพระพรหมก็ได้นะคะ ต่อไปมาดูชาววันอังคารค่ะ ชาววันอังคาร The Emperor นะคะ ศักดิ์ศรีหน้าที่นี่ยิ่งใหญ่นะคะ The Emperor เนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความรับผิดชอบสูงนะคะนะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะตรงไปตรงมาด้วยนะคะนะรักศักดิ์ศรีรักหน้าที่นะคะ เป็นที่หนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นคนที่รักษาคำพูดด้วยนะคะสองถ้วยนะคะ วันนี้เรียกว่าอาจจะได้เจอใครบางคนนะคะนะได้เจอเพื่อนใหม่มิตรใหม่นะคะ หรือสองถ้วยเนี่ยอาจจะมีคนหยิบยื่นโอกาสเรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆเข้ามาให้นะคะไพ่ถ้วยบ่งบอกในเรื่องของความรัก การดูแลการ take care การเข้าใจนะคะนะการปรับความเข้าใจกันการเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนั่นเองนะคะ ถ้าโสดวันนี้อาจจะโสดไม่ค่อยสนิทนะ เด็กถือไม้เท้านะคะบ่งบอกในเรื่องของการเรียนรู้การเริ่มต้นนะคะ การมองหาประสบการณ์ใหม่ๆ การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรือบางคนเนี่ยชีพจรลงเท้านะ เดินทางนะคะ ตลอดเลยทีเดียวนะคะ เดินทางขึ้นเหนือลงใต้นะคะ เดินทางไปขอบขอบประเทศไทยนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ ในวันนี้การงานมั่นคงนะคะ หรือว่าชีวิตโดยภาพรวมเนี่ยนะคะ เรียกว่าบางคนไม่ได้หยุดพักไม่ได้พักผ่อนนะ หรืออยู่กับบ้านแต่ยังต้องคิดวางแผนในเรื่องของการงานอยู่เลยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ หมอฟ้ามองว่าการเงินไม่ติดขัดนะ มีรายได้ที่ดีเข้ามา มีการเงินที่ดีเข้ามา มีโชคเข้ามาด้วยนะคะ เด็กกุมารจะให้โชคนะคะ หรือการเงินถ้าใครที่การเงินตึงมืออยู่ จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ จะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ด้วยค่ะ ส่วนโชคลาภมีไหมโชคลาภก็มีนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสองถ้วยเนี่ยเป็นความรักที่ดีนะ มีความเข้าอกเข้าใจกันดูแล take care ซึ่งกันและกัน หรือถ้าเป็นคนโสดมีโอกาสที่จะได้พบคนถูกใจด้วยค่ะ สุขภาพนะคะ โดยภาพรวมเรียกว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีค่ะ มาดูไพ่จิตวิญญาณอยากจะแนะนำอะไรกับชาววันอังคารบ้างค่ะ เธอทำได้ทุกอย่างแหละ ถ้าเธอพยายามจริงไหม เลขหน้าไพ่มีเลข 4 มีเลข 2 และเลข 1 ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันพุธค่ะชาววันพุธสองไม้เท้านะคะสองไม้เท้าเนี่ยเฝ้ามองเฝ้ารอเฝ้าดูนะคะเฝ้ารอลุ้นกับเรื่องราวกับบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะเรียกว่ามีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีจากทางไกลนะคะอาจจะมีเรื่องราวดีๆเข้ามาบางคนรอคอยในเรื่องของการเดินทางก็ได้ด้วยนะรอคอยในเรื่องของงานนะคะนะหรือนะคะสองไม้เท้าเนี่ยวันนี้ตัวคุณเองอาจจะไปเป็นที่ปรึกษาให้กับใครบางคนก็ได้ด้วยนะคะสามไม้เท้าก็มานะคะมีดวงของการได้เดินทางไปในสถานที่ใกล้น้ำนะคะนะ หรือว่าสามไม้เท้าเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของการคิดการตัดสินใจนะคะนะ ความมุ่งมั่นนะคะที่จะทำบางสิ่งบางอย่างนะคะสามไม้เท้าเป็นไพ่ที่ดีนะบางคนทำงานหลายอย่างนะคะมีความรับผิดชอบหลากหลายหน้าที่นะคะหรือวันนี้อาจจะมีเรื่องของงานที่เพิ่มขึ้นนะคะมากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะคะเพราะมีแต่ไม้เท้านะบางคนหยุดพักนะคะแต่ไม่ได้พักผ่อนยังต้องคิดยังต้องวางแผนในเรื่องของงานอยู่เลยนะคะสามเหรียญนะคะอาจจะมีเรื่องของงานประชุมงานอบรมงานสัมมนานอกสถานที่ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะเรียกว่าไพ่สามเหรียญเนี่ยนะคะถ้าในเรื่องของการค้าขายก็ยังมีลูกค้าวนๆเวียนๆแวะเวียนเข้ามาอยู่เรื่อยๆเข้ามาอยู่ตลอดนะคะหรือถ้างานมันอาจจะมีในเรื่องของการจัดสรรการแบ่งงานกันนะคะการพูดคุยนะคะปรึกษาหารือในเรื่องของงานกันก็ได้ด้วยนะคะใครที่รองานอยู่คุณจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานการเงินนะคะก็เรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของคำว่าค่าคอมมิชชั่นเงินปันผลเงินส่วนแบ่งนะคะ นะคะเรียกว่ามีรายได้ที่ดีเข้ามาจากหลากหลายช่องทางนะหมอฟ้ามองว่าการเงินคุณไม่ติดขัดนะคะหรือสามเหรียญไพ่ใบนี้นะคะอาจจะเกี่ยวข้องกับการจำนองจำนำการรีไฟแนนซ์ก็ได้ด้วยนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะความรักเนี่ยนะคะเรียกว่ามันอาจจะดูเหงาๆไปบ้างนะแต่โดยภาพรวมก็เป็นความรักที่ดีนะคะเพราะอะไรที่บอกว่าเหงาบางคู่อาจจะอยู่ห่างไกลกันเห็นไหมคะหันหลังให้กันอยู่ห่างไกลกันไม่ค่อยมีเวลาให้กันหรือถ้าอยู่บ้านเดียวกันต่างคนต่างก็มีหน้าที่นะคะดูยุ่งยุ่งดูวุ่นวุ่นทั้งคู่นะคะทำให้แบบมันอาจจะไม่ค่อยได้พูดได้คุยกันสักเท่าไหร่นะคะส่วนคนโสดวันนี้ยังโสดอยู่นะคะสุขภาพโดยภาพรวมเรียกว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีค่ะมาดูไพ่จิตวิญญาณอยากจะแนะนำอะไรกับชาววันพุธบ้างค่ะนี่ไม่ใช่เวลาที่เธอจะมายอมแพ้นะเดินหน้าต่อไปเธอมาถูกทางแล้วนะคะเลขหน้าไพ่มีเลข2มีเลข3และเลข3ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันพฤหัสค่ะชาววันพฤหัส6ถ้วยนะคะนะไพ่ถ้วยหมายถึงการดูแล take care นะคะเรียกว่าคนรอบข้างคนในครอบครัวหรือคนที่เรารักก็ได้ด้วยนะคะ6ถ้วยเนี่ยวนเวียนอยู่กับเรื่องราวเดิมๆสถานที่เดิมๆนะคะนะร้านอาหารเดิมๆนะคะหรือติดต่องานกับลูกค้าคนเก่าๆไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าวันนี้อาจจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือขอคำปรึกษาขอคำชี้แนะขอคำแนะนำสิ่งต่างๆจากคุณก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ Chariot นะคะ ควบคุมจัดการดูแลนะคะไพ่ใบนี้มีดวงของการเดินทางด้วยนะ บางคนอาจจะอยู่ไม่ติดบ้านนะคะ ไม่ได้อยู่บ้านนะคะ เรียกว่า Chariot เนี่ยมันมีในเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นนะคะ หรือบางคนนะคะนะก็เรียกว่าเดินทางขึ้นเหนือลงใต้เดินทางไกลถึงต่างประเทศกันเลยทีเดียวนะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของนักรบขุนศึกนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ชาววันพฤหัสดูเหมือนคุณจะทำอะไรคุณมีในเรื่องของการเตรียมพร้อมเตรียมการนะคะ มาเป็นอย่างดีแล้วนะคะ เรียกว่า Chariot นี้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยด้วยนะคะ Strength นะคะนะควบคุมจัดการดูแลสิ่งต่างๆ ด้วยตัวเองอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวนะคะ บางคู่นะคะเนี่ยไพ่ Strength กับไพ่ Chariot เนาะเรียกว่าบางคู่นะคะ อาจจะมีเรื่องของการเดินทางร่วมกันด้วยนะคะสำหรับคนที่เป็นครอบครัวแล้วนะคะ เดินทางไปพักผ่อนนะคะ ไปทานข้าวนอกบ้านนะคะนะหรือว่าพาครอบครัวไปเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ แต่ถ้าในเรื่องของงานเนี่ยนะคะ วันนี้ก็เรียกว่าหน้าที่การงานบางอย่างคุณอาจจะต้องควบคุมเอง จัดการเองลงไปดูแลนะคะ หรือว่าไปช่วยเหลือลูกน้องบริวารของคุณเนี่ยด้วยตัวเอง เรียกว่าลงไปดูแลแบบใกล้ชิดกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่า Strength เห็นไหมมันเป็นในเรื่องของคำว่าความใกล้ชิด ความเข้าอกเข้าใจนะคะนะเรียกว่าถามไถ่สารทุกข์สุขดิบของลูกน้องนั่นเองนะคะ หรืออาจจะมีการพูดคุยกันนะคะ ระหว่างคุณนะคะ กับเพื่อนร่วมงานกับลูกน้องของคุณก็ได้ด้วยนะคะ การงานวันนี้ก็เรียกว่าค่อนข้างจะโดดเด่นแล้วก็มั่นคง การค้าการขายนะคะ มีลูกค้าเก่าลูกค้าบอกต่อนะคะ วนเวียนเข้ามาอยู่เรื่อยๆ หรือถ้าในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ เรียกว่าการเงินค่อนข้างจะคล่องมือนะคะ การเงินไม่ติดขัดนะ ใครที่การเงินตึงมืออยู่จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ จะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์นะคะ หรือบางคนวันนี้อยากจะได้รถ อยากจะได้บ้าน ดูในเรื่องของเอกสารให้ดีด้วยนะคะ เพราะว่าบางครั้งอาจจะต้องมีคน ซื้อร่วมนะคะ มีคนค้ำประกันนะคะ ส่วนความรักเนี่ยนะคะ โดยภาพรวมเป็นความรักที่ดีนะคะ เรียกว่าวันนี้ไปไหนก็ดูเหมือนจะไปด้วยกันนะคะ ตัวติดกันเลยทีเดียวนะคะ เรียกว่า คุณอาจจะเป็นคนขับรถนะคะนะให้กับใครอีกคนนึงนะคะ ให้กับคนรักของคุณนะคะ หรือคนรักของคุณอาจจะขับรถพาคุณไปเปลี่ยนบรรยากาศก็ได้ด้วยนะคะ อันนี้เรียกว่าโดยภาพรวมเป็นความรักที่ดีนะคะ หรือถ้าเป็นคนโสดนะคะ มีดวงของการได้พบรักนะคะ ได้คู่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ ได้พบรักนะคะ กับคนทางไกลก็ได้ด้วยนะคะ หรือบางครั้งเนี่ยนะคะ คนเก่าคนที่คุ้นเคยมีโอกาสที่จะวนๆเวียนๆกลับมาอีกก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะ สุขภาพวันนี้ชาววันพฤหัสจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับหลัง ปวดหลังนะคะ ปวดกระดูกสันหลังนะคะ บางคนแน่นหน้าอกเจ็บหน้าอกนะคะ หายใจไม่ค่อยสะดวกเกิดจากการทำงานหนักพักผ่อนไม่เพียงพอนั่นเองค่ะ มาดูไพ่จิตวิญญาณอยากจะแนะนำอะไรกับชาววันพฤหัสบ้างค่ะ ละทิ้งตัวตนเดิมของเธอลงนะคะ เปลี่ยนเป็นคนใหม่ได้แล้วค่ะ เลขหน้าไพ่มีเลข6มีเลข7และเลข8ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันศุกร์ค่ะชาววันศุกร์ Magician นะคะนะมีเสน่ห์นะคะนะเรียกว่าเสน่ห์นี้ค่อนข้างจะรอบตัวเลยทีเดียวนะคะ Magician วันนี้บ่งบอกว่ามีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะนะเรียกว่ามีโอกาสที่จะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะหรือว่าได้ทดลองทำอะไรหลายๆอย่างใหม่ๆนั่นเองนะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีนะคะเรียกว่าพูดคุยเจรจาเก่งนะคะมีเสน่ห์ทางด้านคำพูดมีวาจามีวาทศิลป์ที่ดีนะคะแต่เป็นคนที่ดูเหมือนจะค่อนข้างจะอ่อนไหวง่ายนะเซนซิทีฟง่ายเหมือนกันนะคะแต่มักจะเรียกว่าเป็นที่ปรึกษาให้กับบุคคลรอบข้างได้เป็นอย่างดีเก็บความลับเก่งนะคะแต่พอปัญหาของตัวเองเนี่ยนะคะเกิดความสับสนไม่มั่นใจไม่แน่ใจจะเอายังไงดีนะคะจะไปต่อจะพอแค่นี้ดีนะคะและไพ่ราชินีพระจันทร์เนี่ยไม่ว่าจะทำอะไรมักจะมีคนเข้ามาให้การอุปถัมภ์นะคะให้การสนับสนุนแต่บางสิ่งบางอย่างคุณอาจจะต้องเอ่ยพูดหรือว่าบอกนะคะ บุคคลคนนั้นด้วยนะคะว่าคุณต้องการอะไรจากเขาคุณต้องการให้เขาช่วยเหลือคุณเรื่องอะไรนะคะเพราะว่าถ้าคุณนิ่งคุณเฉยคุณไม่พูดนะคะไม่มีใครรู้นะว่าคุณต้องการอะไรนะคะการงานนะคะราชินีพระจันทร์เนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องกับเสื้อผ้าหน้าผมครีมเครื่องสำอางก็ได้นะหรือว่าเป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับพวกอาหารดูแลสุขภาพก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะบางคนนะคะการงานวันนี้อาจจะอยู่ในช่วงของคำว่าการวางแผนออกแบบนะคะนะออกแบบงานรอการอนุมัติงานจากผู้หลักผู้ใหญ่นั่นเองค่ะสี่ไม้เท้านะคะธุรกิจกิจการมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะสี่ไม้เท้าเนี่ยนะคะบางคนอาจจะใช้สถานที่บ้านเป็นสถานที่ทำงานสถานที่ออฟฟิศค้าขายอาหารของชำของโชห่วยก็ได้นะหรืออาจจะสืบทอดธุรกิจกิจการต่อจากครอบครัวก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะการงานโดดเด่นและมั่นคงนะคะการค้าการขายก็โดดเด่นไม่แพ้กันนะคะส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยมีรายได้ที่ดีเข้ามาจากหลากหลายช่องทางนะคะเรียกว่าการเงินหมดหมดหาได้นะคะหรือการเงินคุณผู้หญิงวันนี้อาจจะหมดไปกับครีมเครื่องสำอางนะคะการทำศัลยกรรมนะคะเสริมความงามให้กับตัวเองนั่นเองนะคะหรือบางคนเนี่ยนะคะใครที่แบบการเงินตึงๆนะจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาอุปถัมภ์ในเรื่องของการเงินด้วยค่ะส่วนในเรื่องของความรักโดยภาพรวมเรียกว่าเป็นความรักที่ดีนะคะดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีนะคะบางคู่มีโอกาสที่จะได้ทานข้าวร่วมกันนะคะนะอาจจะทานข้าวร่วมกันเป็นครอบครัวใหญ่ๆก็ได้ด้วยค่ะส่วนคนโสดนะคะคนโสดเนี่ยมีดวงของการได้พบรักเพศเดียวกันนะคะหรือถ้ามีคนเข้ามาจีบเข้ามาพูดมาคุยในช่วงนี้ก็ต้องดูให้ดีนะคะว่าคนคนนั้นเขาโสดสนิทหรือเปล่านะคะเรียกว่าต้องค่อยๆศึกษาดูใจกันไปนะส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะสุขภาพเนี่ยใครที่เจ็บป่วยไม่สบายจะมีอาการที่ดีขึ้นค่ะมาดูไพ่จิตวิญญาณอยากจะแนะนำอะไรกับชาววันศุกร์บ้างค่ะ ศิลปะดนตรีเป็นกุญแจสำคัญของชีวิตเธอค่ะเลขหน้าไพ่มีเลข1มีเลข2และเลข4ค่ะ หรือตัวเลขจากความฝันจะให้โชคนะและไพ่ใบนี้ชาววันศุกร์นะคะบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับการสวดมนต์การปฏิบัติธรรมนะคะรักษาศีลนะคะก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะ ต่อไปมาดูชาววันเสาร์ค่ะชาววันเสาร์เด็กถือดาบนะคะภาวะพะวงห่วงหน้าห่วงหลังหงุดหงิดใจนะคะจะเอายังไงดีนะคะจะไปต่อจะทำยังไงดีนะคะนะเรียกว่ามันหงุดหงิดไปหมดนะพวกเด็กถือดาบเนี่ยนะคะอะไรมันก็ไม่ได้ดั่งใจนะคะอารมณ์ค่อนข้างจะขึ้นขึ้นลงลงด้วยนะ10ไม้เท้านะคะงานหนักงานเยอะงานยุ่งนะคะไม่ได้หยุดพักไม่ได้พักผ่อนนะคะหรือ10ไม้เท้าเนี่ยบางคนนะคะอาจจะต้องเคลียร์งานรวบรวมงานนะคะ เรียกว่าหอบหิ้วงานกลับมาทำที่บ้านหรือตัวคุณเองเนี่ยอาจจะต้องไปแบกรับภาระปัญหาของคนอื่นมาไว้ที่ตัวเองด้วยนะคะ ไพ่ราชินีเหรียญนะคะการงานวันนี้มันมีความเบื่อมีความเครียดนะคะมีความหงุดหงิดไม่รู้ว่าจะเอายังไงดีนะคะเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเหนื่อยเหนื่อยล้าล้าเพลียเพลียนะคะไม่ค่อยมีสภาวะอารมณ์ร่วมในการทำงานสักเท่าไหร่นะบางคนนี้ไม่ได้อยากทำงานเลยนะคะแต่ด้วยหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบนะที่ตัวเองมีนะคะทำให้ต้องลุยต้องสู้แบบเต็มที่นั่นเองนะคะแล้วใครที่ทำงานแบบเรื่อยๆเฉยๆก็ต้องเพิ่มความกระตือรือร้นให้กับตัวเองนิดนึงนะคะในวันนี้อย่าทำงานแบบเรื่อยเฉยเอื่อยจนเกินไปนะคะแล้วก็อย่าเหม่อลอยอย่าพลั้งอย่าเผลอด้วยนะคะรอบคอบระมัดระวังไม่อย่างนั้นอาจจะเกิดการงานเข้างานมีปัญหาเข้ามาได้นะเพราะว่าเด็กถือดาบเนี่ยส่วนใหญ่นะคะถ้าถามในเรื่องของงานงานจะมีปัญหานะคะ เรียกว่าเกิดจากตัวเราเองนะเกิดจากความพลั้งเผลอความไม่ระมัดระวังหรือความที่แบบ ทำอะไรแบบไม่ได้ทันคิดหน้าคิดหลังให้ดีก่อนนั่นเองนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะช่วงนี้ชาววันเสาร์นะคะอยากจะได้เงินสักก้อนหนึ่งมาเคลียร์หนี้เคลียร์สินมาจัดการภาระปัญหาสิ่งต่างๆบางคนคาดหวังในเรื่องของโชคลาภด้วยนะผู้หญิงจะนำโชคลาภความดวงดีมาให้นะคะการเงินต้องวางระบบระเบียบในเรื่องของการเงินให้ดีด้วยนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะบางคู่นี่เรียกว่าช่วงนี้รักไปเหนื่อยไปรักไปท้อไปอึดอัดใจไปนะคะรักรักเลิกเลิกตัดกันไม่ขาดด้วยหน้าที่ด้วยภาระด้วยความรับผิดชอบนั่นเองนะคะหรือใครที่ถ้าไม่มีปัญหากันก็อาจจะมีความหึงหวงระแวงกันอยู่บ้างนะคะส่วนคนโสดวันนี้เรียกว่าโสดสนิทเลยทีเดียวค่ะสุขภาพนะคะสุขภาพใครที่แบกยกหามของหนักนะคะหรือนั่งในท่าเดิมนะคะทำอะไรในท่าซ้ำๆเดิมๆนานๆจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับหลังนะคะปวดหลังปวดกระดูกสันหลังนะคะเกิดการกล้ามเนื้ออักเสบก็ได้ด้วยแล้ววันนี้ก็ต้องระวังของแหลมของมีคมนิดนึงนะคะมาดูไพ่จิตวิญญาณอยากจะแนะนำอะไรกับชาววันเสาร์ค่ะ หันมาดูแลโภชนาการตัวเองบ้างนะคะเลขหน้าไพ่มีเลข1มีเลข0และเลข1ค่ะก็จบลงแล้วสำหรับการอ่านดวงของคนทั้ง7วันฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ